ทุกคนตำซั่วนะคะ ซื้อเข้ามานะคะบ่ได้ตำเอง บอกเพิ่นว่าเอารสชาติแบบเผ็ดกลางๆนัวปลาร้ารสชาติบ้านๆนะคะ ถ้าเราบ่สั่งแบบนั้น เพิ่นสิตำออกเปรี้ยวหวาน แต่คันบอกว่ารสชาติบ้านๆนัวๆนี่ต้องแบบอีสานแท้ๆ อื้อหือ ส้มตำที่ถูกต้อง อืมแซ่บปูดอง ปูดองตัวเบ้อเร่อเลย อืมปลาทูตัวละสี่สิบบาท ข้าวเหนียวห่อละสิบบาท ตำซั่วนี่ครกละห้าสิบบาทนะคะ อืมแซ่บข้าวเหนียวจุ่มปลาทูตัวใหญ่ๆกินกับข้าวเหนียวไข่เต็มท้องเลยปลาทูนะข้างคำเขานะอืมปลาทูเพิ่นย่างฉ่ำดีดีเนื้อบ่แห้งปลาทูใหม่เนื้อฉ่ำๆจ้ำน้ำตำบักหุ่งกินค่ะอืมอืมอืมชอบอืมเริ่มเผ็ดอืม ไปแล้วจ้า ไปกินต่อ ขี้มูกเริ่มย่อยแล้ว